ครับสวัสดีครับร้านเรืองชัยมอเตอร์ครับพบกันอีกครั้งนะครับกับเซลปิยะครับ ครับวันนี้ผมพามาดูนะครับรถไถนิวฮอลแลนด์นะครับรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะครับ ขนาด สี่สิบเก้า แรงม้านะครับลูกค้าขนาด สี่สิบเก้า แรงม้าครับคันนี้ครับ เป็นรุ่นนิยม อีกรุ่นหนึ่งนะครับของ นิวฮอลแลนด์ ครับตัวนี้ครับขายดีครับลูกค้าครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ ครับคันนี้ครับ สภาพพร้อมใช้งานแล้วนะครับคันนี้ครับลูกค้าครับ แล้วก็ใช้งานแค่เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงนะครับคันนี้ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงเองครับคันนี้ครับใช้งานน้อยครับ ส่วนระยะรับประกันนะครับรถมือสองของทางร้านนะครับถ้า หนึ่งพัน ชั่วโมงขึ้นนะครับทางร้านรับประกันให้ อ่า สามเดือนนะครับหรือ ห้าร้อย ชั่วโมงครับตัวนี้ครับ ครับรถสภาพสวยครับคันนี้ครับเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าครับ เก็บสีให้ทุกจุดนะครับ เก็บสีเรียบร้อย ครับก่อนออกส่งนะครับทางร้านจะเปลี่ยนน้ำมันของเหลวให้ทุกจุดนะครับน้ำมันของเหลวทุกจุดครับ ก่อนออกส่งครับเช็คให้ลูกค้านะครับผมครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่งครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่งครับ เซลปิยะ ร้านเรืองชัยมอเตอร์สวัสดีครับ